อ่าสำหรับวิชาภาษาไทยนะครับ วิชาภาษาไทยก็ให้ลูกๆเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยแปด และ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ วันนี้งานจะเยอะหน่อย เพราะว่านะครับจะให้นักเรียนรีบเร่งในการทำงานนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะสอบแล้ว อ่ะ ตัวนี้ เห็นไหมครับ เป็นรูปอะไรนี่ นักเรียนอย่าอ่านว่าเพลานะ ตัวนี้อ่านว่าเพา เพารถ รถยนต์นี่ต้องมีตัวนี้ ไม่งั้นจะขับเคลื่อนไม่ได้ เช่น เพลานะ บางคนจะอ่านว่าเพลา นักเรียนอย่าอ่านว่าเพลา เพราะว่าตัวนี้มันต้องใช้ศัพท์คำว่า เพา เพารถนะครับ ส่วนข้อนี้ล่ะ เห็นไหมนี่ เพลา เพลา อ่านว่าเพลาได้ตัวนี้ เพราะอะไร เพราะว่ามันเกี่ยวกับเวลา เพลาแปลว่า เวลา หรือแปลว่านาฬิกา เห็นไหม แบบนี้เลย ตัวนี้นักเรียนจะไปบอกว่าสละผมไม่ได้ นักเรียนก็ต้องเขียนสะไปเลย ตัวนี้ต้องอ่านว่าสละอะสละอาได้นะครับ ส่วนข้อสองใหญ่ทำยังไง เห็นไหมเขามีคำมาให้นักเรียนเติมคำว่าการ อันแรกนี่ ละเล่น นักเรียนก็เขียนเลย การละเล่น เห็นไหมครับ เวลา ก็เป็นการเวลา ต่อไป บุรี นักเรียนเคยรู้ไหม การจะ การ จะนะบุรี เห็นไหมครับ ก็ทำแบบนี้ เช่นข้อนี้ ลูกอะไร ลูกจันทร์ ดวงจันทร์ อัศจรรย์ รสชาติ รถเก๋ง รดน้ำต้นไม้ แบบนี้นะลูก อ่า ลองหัดทำ ส่วนหน้าหนึ่งร้อยเก้าง่ายๆ ลูกหน้าหนึ่งร้อยเก้า ให้นำสุข สุข สุข มาเติมว่ามันต้องอยู่สุขไหน หลานมีความสุข จะเอาสุขไหนมาใส่ นะครับ วันนี้ ภาษาไทย ให้ทำหน้าหนึ่งร้อยแปดและหนึ่งร้อยเก้านะครับ ยังไงก็ฝากลูกๆทำสองหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ